ถึงบ้านแล้วหิวหิววันนี้ไม่แวะแมคโดนัลล์กลับมากินเฟรนช์ฟรายฝรั่งน้อยเพราะฝรั่งน้อยไม่ไปด้วยนะฮะ ป๊าป๊า กำลังทำอยู่ วินครับ โอ้ยฮะ
Ik heb het zak al weggedaan.
โซเฟเสร็จแล้วดูของทอดแต่ละจาน หล่อเฟรนช์ฟราย ง่ายๆ สไตล์กินแบบบ้านๆพี่น้องค่ะ เด็กๆ ฝรั่งน้อยเพิ่งกินข้าววะเนี่ย
กินหรือยังก่อน
วินครับ กินก่อนลูกอิ่มแล้วค่อยไปดู
หนูดู
อย่าตั้งใจกินก่อนแล้วตั้งใจกิน
ห้องน้ำปิดเลยนะ
อิ่มแล้วแล้วก็ไปดูลูก
Ja, dat weet ik. Uit
แป๊บเดียวเอง เนี่ย
เฟรนช์ฟรายโอป้ากำลังเอามาให้
ฮะไม่มีใครมีน้ำเปล่าสักคนเลย โอ้โห
Het is al lang geleden dat ik cola gegeten heb.
ใครบอกให้ลินโคล่าเนี่ย ต้องกินน้ำเปล่า
Maar het is al lang geleden dat ik cola gedaan heb.
โอ้โหสองคนนี้สิแฟนต้า น้ำอัดลม
Maar die twee is al elke dag cola.
สองขวดแล้ววันเนี้ย มาแล้วมาแล้ว โอปามาแล้ว
Nee, Robin doet zeggen.
เฟรนช์ฟรายมาแล้
Nee, Robin.
วเดี๋ยวรอซุดเอาให้ลูก
Nee, doet zeggen tegen jou.
ฮะ พี่วินเก่งไว้พี่วินกินน้ำเปล่า
เมื่อกี้โต๊ะมันขยับ
Mhm.
ไหน
Alsof hij niet zag.
ซุดมันตัวใหญ่อันเบรกทีทิ่มเลย ฮ่า อันนี้จานของโอป้านะฮะ special ขนมปังด้วย
Dat wat willen. Laat
อ่ะ
Dat doet niks uit Dombo.
นี่คือจานโอป้า
En dat is niet zo erg.
ไม่แม่
Idioot.
เต็มที่ อันนี้ก็ตัวร้อนเลยกลับมาถึงบ้านอาบน้ำกินยา กินยาแล้วนี่ลด ตัวลดลงออกมาเล่นต่อ ความดื้อ
ใช้มือ
มาเล่นต่อหลังบ้านก่อนกลับบ้าน พี่ยดาเล่นด้วยอ่ะ เอออ่ะ อ่ะ โอ้ อันนี้ก็เตะฟุตบอล
นี่แยก
โอ้โอ้ดอกไม้ยายผักยาย
พัง
อุ้ยเอาลูกนั้นให้น้องอ่ะโยนโยนยะโยน เย่ <laughs> ไหน ตบมือด้วยอันนั้นของนายอยู่ไหนนู่นของนายอยู่นู่น นะครับ อึ๊บโอเค เตะไปให้สุด อึ๊บ อ้าว อึ๊บเตะไปให้น้าด้วย โอเค
What are you doing?
ไอ้น้าขายาว โอ้โหพังค่ะพังทั้งแถบ
ยายได้บอกว่าตรงนั้นไม่เป็นไรนี่นะ
ทางนู้นไม่เป็นไรแต่ทางนี้ถนอมหน่อยดอกไม้กำลังออกดอก อุ๊บพี่ยดา
ยัง
<laughs> เห็นไหมเนี่ยดอกไม้ยายกำลังจะออกมาใหม่เดี๋ยวอย่าให้หักนะเนี่ย ครับ